บทความรณรงค์ป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ตอน รูปแบบการค้ามนุษย์ที่พบในประเทศไทยรูปแบบที่สี่ การนำคนมาขอทาน การนำคนมาขอทานเป็นรูปแบบการแสวงหาประโยชน์จากการนำคนมาขอทาน ซึ่งในมาตรา หนึ่งสิบสาม แห่งตามพระราชบัญญัติควบคุมการขอทาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้วางหลักการขอทาน หมายความว่าการขอเงินหรือทรัพย์สินจากผู้อื่นเพื่อเลี้ยงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการขอด้วยวาจา ข้อความ หรือการแสดงกิริยาอาการใด หรือการกระทำด้วยวิธีการใดให้ผู้อื่นเกิดความสงสารและส่งมอบเงินหรือทรัพย์สินให้ ทั้งนี้ไม่รวมการขอทานโดยการแสดงความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีหรือการแสดงอื่นใด เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินจากผู้ชมหรือผู้ฟัง การขอเงินหรือทรัพย์สินการฐานญาติมิตร หรือการเรี่ยไร ตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการเรี่ยไรตัวอย่างเช่น แสวงหาประโยชน์โดยเป็นผู้จัดหาเด็กและบังคับข่มขู่เด็ก ให้นั่งขอทานตั้งแต่เช้าถึงค่ำบริเวณข้างถนนหรือสะพานลอยเมื่อเสร็จงานจะทำการเรียกเก็บเงินขอทานจากเด็กที่ไปนั่งขอทานดังกล่าวเป็นต้น โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ออกระเบียบว่าด้วยการให้ความช่วยเหลือแก่บุคคล ซึ่งเป็นผู้เสียหายจากการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์โดยให้ปฏิบัติดังนี้ กรณีคนไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป หากพิจารณาแล้วไม่ใช่ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ให้นำส่งหน่วยงานในสังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้แก่ สถานแรกรับคนไร้ที่พึ่งนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี และสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งอีก สิบ แห่ง ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ พิษณุโลก นครราชสีมา ศรีสะเกษ สระบุรี ปทุมธานี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และนครศรีธรรมราช กรณีชาวต่างชาติอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่ไม่ใช่ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ให้นำส่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.กรณีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ทั้งคนไทยและต่างชาติที่ไม่ใช่ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ดำเนินการตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นำส่งสถานแรกรับตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองเด็ก กรณีคนต่างชาติที่มาในรูปแบบมารดาและเด็ก และไม่ใช่ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ให้นำส่งสถานแรกรับคนไร้ที่พึ่งนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ตามบันทึกข้อความตกลงความร่วมมือในการปฏิบัติงานร่วมกัน เพื่อจัดระเบียบขอทานในเขตกรุงเทพมหานคร ระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร มูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก มูลนิธิกระจกเงา และองค์กร เฟรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทย ลงวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบสาม เพื่อรอพิสูจน์และยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างมารดาและเด็ก เป็นการป้องกันมิให้เด็กถูกนำไปแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ กรณีเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ให้ดำเนินการส่งต่อหน่วยงาน เก้า หน่วยงานหลักของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อดำเนินการตามมาตรา สามสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน